นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เจ้าสาวจำยอมตอนที่สิบห้า ใบหน้ายามหลับไหล เรียกรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าของแดนนี่ เขาเอาแต่นั่งมองภาพนั้นอย่างไม่รู้จักเบื่อ เห็นว่าพาฝันหลับสนิท ไม่มีวี่แววว่าจะตื่นขึ้น จึงตั้งใจมองเธออยู่นาน ยิ่งมองเขาก็ยิ่งรัก หากเป็นเวลาตื่น เขารู้ตนเองว่าเขาคงไม่กล้าหักหาญน้ำใจเธอไปอีกพักใหญ่ๆ แต่ในเมื่อเป็นเวลาหลับ หญิงสาวคงไม่ขัดขืน และ คงไม่โกรธเคืองเขา ใบหน้าหล่อ ลูกครึ่งเยอรมันไทย เคลื่อนเข้าไปใกล้ๆดวงหน้าหวานละมุน ค่อยๆบรรจงแตะริมฝีปากลงบนคิ้วโค้งอย่างแผ่วเบา ราวกับกลัวว่าเธอจะชอกช้ำ เขาย่ามใจเมื่อเห็นว่าใบหน้าน้อยๆยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆ เขาจึงค่อยๆไล้ปลายจมูกไปบนพวงแก้ม ไหลวนเป็นวงกลมๆ พยายามสูดกลิ่นหอมอ่อนๆจากแก้มนวล และด้วยความที่ยังยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ แดนนี่เลื่อนริมฝีปากสีแดงธรรมชาติของเขาไปแตะริมฝีปากอิ่มสีชมพู ใช้ขยับปากวนไปรอบๆ เม้มจูบดุนดันเบาๆ ก่อนจะเผลอไผลเล็มเลียชโลมความชื้นลงบนความนุ่มนวลบนริมฝีปากอิ่มของเธอ แดนนี่หลงลืมไปว่าเขาไม่ได้โกนหนวดมาตั้งแต่เช้า พาฝันจึงรู้สึกตัวตื่นเหมือนถูกหนามแหลมๆทิ่มแก้มนวล จึงสะดุ้งตกใจตื่น พอได้สติก็ร้องถาม คุณทำอะไรน่ะ หญิงสาวร้องลั่นรถ ก็ปลุกเธอไง ปลุกแบบเดียวกันกับที่ปลุกเจ้าหญิงนิทราน่ะสิ เขาว่าอย่างยิ้มแย้ม หญิงสาวรีบผละถอยอย่างไม่ไว้วางใจเขา ก่อนสายตาจะมองไปรอบๆ จึงเห็นร้านร้านขนม ขายนมสดที่อยู่หน้าบ้านเธอ นั่นทำให้เธอรีบหันมามองเขา เขาพาเธอมาที่นี่ทำไมกัน คุณแดนนี่ คุณพาฝันกลับมาบ้านหรือคะ เกิดอะไรขึ้นกับแม่หรือเปล่า เธอถามอย่างร้อนรน ทำเอาแดนนี่อ้าปากค้าง จริงๆแล้วเขาตั้งใจจะพาเธอมาเพื่อมารับประทานขนมปังนมสด เพื่อนึกถึงวันวานในอดีต แต่มันกลับทำให้เธอตกใจตื่น ตื่นตูมอีกจนได้ เปล่า เปล่า พี่เห็นว่าฝันเพิ่งฟื้นไข้ อาจจะคิดถึงบ้าน แต่พี่ก็ดันลืมไปว่าตอนนี้ทั้งแม่ดวงกับตาสันอยู่ที่โรงพยาบาล เขาบอกเสียงอ่อนๆ จริงสิ คุณแดนนี่คะ ฝันขอไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลบ้างได้ไหมคะ อีกแค่สองวันก็ถึงวันกำหนดผ่าตัดแล้ว ฝันคิดถึงแม่ ฝันเป็นห่วงแม่ค่ะ ใช่สินะ ก่อนหน้านี้ชายหนุ่มลั่นวาจาเอาไว้ว่าเธอจะต้องอยู่แต่ในบ้าน ห้ามออกไปไหนมาไหนเด็ดขาดโดยที่เขาไม่ได้อนุญาตนี่นา พาฝันผู้น่าสงสาร เธอยังไม่รู้ตัวอีกหรือว่าตอนนี้เขาแทบจะหมอบราบคาบแก้วอยู่แทบเท้าเธอ เต็มใจยอมตามใจเธอหมดทุกอย่างแล้ว ถ้าฝันสัญญาว่าจะไม่ดื้อไม่ออกฤทธิ์กับพี่อีก เขายื่นข้อเสนอ พร้อมรอยยิ้มอันหวานละมุน หญิงสาวก้มหน้าไม่ยอมตอบ เธอรู้สึกว่าดวงตาสีน้ำตาลอันดุดันบัดนี้เต็มไปด้วยประกายแห่งความอบอุ่นและอ่อนโยน ถึงแม้จะอยากเชื่ออย่างนั้น แต่เธอก็เคยเข้าใจผิดมาแล้วไม่ใช่หรือ แดนนี่ก้มลงหอมแก้มนวลดังฟอด ทดสอบว่าเธอจะยอมรับคำสัญญานั้นหรือไม่ และเขาก็พบว่าใบหน้าที่สุดแสนจะน่ารักนั้นไม่มีปฏิกิริยาหลบหลีกเขาเลย ไม่มีสิ่งใดแอบแฝงในใบหน้าหรือแววตา มีเพียงสิ่งที่เรียกว่าเย็นชาจากดวงตาคู่งามที่เขาไม่เคยพบจากเธอ ไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือตอนนี้ พี่จะลงไปซื้อขนมปัง เย็นนี้เราจะได้กินกันที่บ้าน จริงๆเขาก็อยากจะพาเธอลงไปรับประทานอาหารด้วยกัน แต่สภาพของเธอตอนนี้คงไม่เหมาะ โดยเฉพาะร้านนี้มันอยู่หน้าบ้านของเธอ ไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่เขาพาเธอไปทานอาหาร ไม่มีใครกล้าพูดหรือมองรอยจูบที่คอของเธอ ให้เธอได้รู้สึกระคายเคือง และพาฝันก็นั่งรออย่างใจเย็น เธอจะไม่ดื้อกับเขาอย่างที่ได้สัญญา และแล้วเขาก็ดูแลเธออย่างดี กระทั่งถึงวันที่เขาสัญญาจะพาเธอมาเยี่ยมมารดาของเธอ แดนนี่เตรียมของเยี่ยมไข้ใบโตมาฝาก ซึ่งของในตะกร้าก็มีแต่ของเฝ้าของ ของคนไข้ทั้งนั้น ของคนเฝ้าไข้ เพราะหลังจากฟื้นจากการผ่าตัด ดวงตาก็คงจะไม่ได้กินอะไรมากตามคำสั่งของแพทย์ การตรวจสอบร่างกายอย่างละเอียดของแพทย์เพื่อตรวจความพร้อมของร่างกายก่อนการผ่าตัดมีส่วนทำให้ ดวงตากำ กำลังใจดีอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งการผ่าตัดครั้งนี้แพทย์จะต้องนำชิ้นเนื้อไปตรวจสอบ ว่าเป็นเนื้องอกประเภทใด จากนั้นจึงวินิจฉัยว่าหายขาดหรือต้องมีการรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยเคมีบำบัด เป็นเวลากว่าแปดชั่วโมงที่เขา พาพาฝัน มาเฝ้า เป็นเวลากว่าแปดชั่วโมงที่พาฝันกับน้องชายยังคงนั่งรอนอกห้องหน้าผ่าตัด ด้วยความอดทนและผลการผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดี ใจจริงหญิงสาวอยากจะเฝ้าจนกว่ามารดาของเธอจะฟื้น แต่เธอก็ไม่อยากผิดคำพูดกับแดนนี่ เธอจึงยอมกลับไปกับเขาในตอนค่ำเมื่อเขามารับ โดยไม่ลืมที่จะสั่งให้น้องชายของเธอคอยโทรศัพท์รายงานผลการรักษาอย่างละเอียด ข้างฝ่ายของแดนนี่เองก็ต้องเผชิญปัญหารำคาญใจจากเดซี่ เพราะตั้งแต่วันที่เขาหายตัวไปกับพาฝัน ชายหนุ่มก็ได้แต่พยายามหาข้ออ้างหลบหน้าหลบตาไปพลางๆก่อน เพราะเขายังนึกหาหนทางวิธีดีๆมาสลัดเธอออกจากชีวิตไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อการคบหากันของทั้งคู่เป็นที่ล่วงรู้ไปถึงวงสังคมอย่างนี้ด้วยแล้ว ช่วงนี้ฝันไม่ต้องรีบตื่นไปช่วยงานป้าแก้วหรอกนะ ร่างกายของฝันไม่ค่อยแข็งแรง เขาบอกขณะที่ร่างกายกำลังจะ ร่างบอบบางกำลังก้าวลงจากรถ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ตอนนี้ฝันค่อยยังชั่วแล้ว หญิงสาวตอบโดยไม่ยอมสบตา ท่าทางเย็นชาของเธอทำให้เขาถอนหายใจหนักๆ จริงๆฝันไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ได้ ในเมื่อฝันอยู่ในฐานะภรรยาของพี่ เธอไม่สบตาเขา แต่เลือกที่จะตอบ ฝันไม่อาจเอื้อมหรอกค่ะ อีกอย่างมันเป็นคำสั่งของคุณเองไม่ใช่หรือคะ เธอแสร้งยิ้มให้เขา เขารู้และเข้าใจว่าพาฝันจงใจประชดเขา นอกจากดื้อรั้นแล้ว เธอยังประชดประชันเขาอย่างเจ็บแสบ เอาเป็นว่าพี่สั่งคำสั่งใหม่ ยกเลิกคำสั่งเดิม ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าคุณสั่งกลับไปกลับมาอย่างนี้ มีแต่จะทำให้ป้าแก้วแกดูถูกฝัน ทีนี้แกจะได้รู้ว่าคุณพาฝันมาทำอะไรกันแน่ พูดจบก็ค้อมศีรษะให้เขาอย่างนอบน้อม ประคองคำสั่งเดิมไว้อย่างเจียมตัว ส่วนเขาเองก็ได้แต่ถอนใจอย่างระอา เขารีบลงจากรถและจับมือของเธอไว้ เขาอยากจะบอกกับเธอเหลือเกิน เขาอยากจะอธิบายกับเธอเหลือเกินว่า เขาต้องการจะแต่งงานกับเธอตอนนี้ อยากให้เธอมาเดินเคียงคู่กับเขา เคียงข้างเขา รักเขาอย่างเช่นเมื่อก่อน แต่ดูเหมือนพาฝันจะเข้าใจผิดกันยกใหญ่แล้ว จบแล้วนะคะ เจ้าสาวจำยอมตอนที่สิบห้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับฟังนะคะ รับฟังแล้วก็ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง อย่าลืมช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนเนาะ ขอบคุณค่ะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ